อีกส่วนหนึ่งก็คือมีการรับประทานอาหารเสริมนะฮะเราคงต้องมาทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าในอาหารเสริมบียองเซ่ตัวเนี้ย มันประกอบไปด้วยอะไรนะครับ สมุนไพรไทย หกตัวเจ็ดตัวที่ถูกผสมอยู่ในนี้นะครับเป็นตระกูลของส้ม
ครับ อืม
นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ส้มโอ นะฮะส้มแขกนะฮะมะขามแขก
อืม
นะครับแล้วก็ชะมวงช้าง นะครับแล้วก็มีทั้งตัวยานะฮะลีมาบาลีนะฮะก็เป็นตระกูลส้ม
อืม ครับครับ
เหมือนกันนะครับพวกนี้นะฮะรวมทั้งมะขามแขกด้วยซึ่งพวกนี้มันเป็นพวกตระกูลผลไม้ซึ่งมันให้ในเรื่องของวิตามินซีกับให้สารที่ไปเสริมภูมิต้านทานร่างกายเราแข็งแรง
ครับ ครับ
เพราะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องให้ระบบภูมิต้านทานร่างกายเราเนี่ยแข็งแรง ถ้าระบบภูมิต้านทานร่างกายแข็งแรงมันจะต้านพวกภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นกับเราไม่ให้มันเกิดซ้ำนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันในพวกตระกูลส้มที่เข้าไปทานเนี่ยมันมีกลุ่มของพวกวิตามินซีกับตัวที่ต้านสารพิษในร่างกายของเราที่มาจากพวกสมุนไพรที่ร่วมด้วย เพราะนั้นตัวหนึ่งไปต้านสารพิษตัวหนึ่งไปเสริมภูมิต้านทานแข็งแรง คำว่าต้านสารพิษนั่นคือต้านไม่ให้มีคลอดเลือดมาผิดปกติใน
อืม
หลอดเลือดของเรา นะครับส่วนในตัวต้านสารพิษอีกอันหนึ่งก็คือมันทำให้เลือดในร่างกายเราสะอาด
อืม
พอเลือดในร่างกายเราสะอาดมันจะมีออกซิเจนเพิ่มมากกว่าเก่า
ครับ ครับ
ออกซิเจนนี้ก็จะไปเกิดไปเลี้ยงและฟื้นฟูเซลล์ประสาทสมองเรา
อืม
นะครับตัวหนึ่งไปต้านสารพิษอีกตัวหนึ่งไปเสริมภูมิต้านทานแข็งแรง นะครับถ้าเซลล์ประสาทสมองมันไม่ได้ถึงกับเสียหายอย่างถาวร
อืม
นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงได้
ฟื้นเร็ว
ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะมันเดินเข้าห้องน้ำเริ่มเกาะได้ทำไมขามันยกขึ้นได้เอ๊ะแขนมันมันยกขึ้นได้ดีขึ้นมาโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวนะครับนั่นสมองมันเริ่มสั่งการ
ครับ ครับอืม อืม ใช่ใช่ อืม
เพราะนั้นผมมาถึงตอนนี้ผมก็เลยสรุปให้ฟังนะฮะว่าการรักษาทางการแพทย์ก็จำเป็นต้องรักษาไปนะเพื่อคุมความดันแล้วก็อาจจะต้องวัดความดันเป็นระยะ นะครับแล้วอาจจะต้องมีการเจาะเลือด จุดประสงค์ก็คือกันไม่ให้เกิดเกิดมันมีภาวะของการผิดปกติของหลอดเลือดสมอง
อือฮึ
นะครับเกิดซ้ำอีกนะครับตรงนั้นนะแล้วก็ ต้องอาจจะต้องทานยาคุมความดันอะไรต่างๆต่อเนื่องแต่ในเมื่อเราไม่ทานยาเราก็ต้องเอาอาหารเสริมเป็นตัวเลือกที่จะช่วย
อืม ใช่
นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องพยายามฝึกฝนตัวเราเองแต่ต้องด้วยความระมัดระวังแล้วอย่ารีบร้อนแล้วอย่าให้เกิดการหกล้ม
อืม
เพราะการหกล้มมันจะเกิด ปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกได้นะครับมันดีขึ้นมาได้ขนาดนี้ถือว่าโชคดีมากๆแล้วนะที่ในอาหารเสริมมามามีส่วนช่วยที่เราบอกแล้วว่าในสมุนไพรทั้งหมด
ครับครับ
นะครับทั้งการต้านสารพิษกับเสริมสร้างภูมิต้านทาน การต้านสารพิษนั้นก็คือมามาต้านน้ำตาลในกระแสเลือด กันไม่ให้เราเป็นเบาหวานนะครับ
อืม
แล้วมันไปต้านไขมันในกระแสเลือดตันกันไม่ให้เกิด ไขมันในกระแสเลือดสูงมันจึงป้องกันไม่ให้เกิดผิดปกติของเส้นเลือดสมองกับไม่เกิดการผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจ
อ๋อครับ
นะครับและแน่นอนมันก็มีส่วนทำให้ ไต กับตับกับปอดของเราแข็งแรงการไหลเวียนเลือดดีพวกสารพิษต่างๆไม่เข้ามารบกวนร่างกายเรามันก็เลยทำให้เซลล์ประสาทสมองเรา
อืม
ฟื้นตัวกลับสู่ระดับปกติหรือใกล้เคียงปกติซึ่งถือว่ามาเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับก็ก็อันนี้ก็เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะว่าอันนี้คือความโชคดีของคนป่วยที่รีบไปโรงพยาบาล
ครับ
ทันรวดเร็วก่อนที่เซลล์ประสาทสมองจะเสียหายมากไปกว่านี้นะครับได้ใช้อาหารเสริมนะฮะที่มีคุณค่าแก้ปัญหาตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วและอย่างมีประสิทธิภาพประกอบกับมีวินัยที่ไม่นอนนิ่งๆอยู่บนเตียง
ครับ
ก็ถือว่า โชคดีเป็นอย่างมากนะฮะ
ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ได้มาให้รายละเอียดและได้มาคุยกันในวันนี้นะครับนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับ